เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง การคว้าแชมป์สักรายการของสโมสรฟุตบอลถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอยู่แล้วล่ะครับเพราะในแต่ละซีซั่นมันต้องเจอกับปัจจัยต่างๆที่ทีมต้องเจอรวมไปถึงมาตรฐานที่ต้องยอดเยี่ยมตลอดรอดฝั่ง 38 นัดแต่ทว่าจากอดีตที่ผ่านมาเคยมีเหล่าสโมสรในยุโรปหลายทีมที่เคยสร้างประวัติศาสตร์คว้า 3 แชมป์ในซีซั่นเดียวมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่วันนี้ขอบสนามของเราจะพาไปยลโฉมเหล่าสโมสรที่เคยเอื้อมมือไปสัมผัสพร้อมสร้างสถิติคว้า triple champ ในซีซั่นเดียวจะมีทีมไหนกันบ้างในโลกใบนี้ไปติดตามกันได้เลยครับย้อนรอยทีมแรกของโลกกลาสโกเชลติกปี 1966 เราขอออกสตาร์ททีมแรกในยอดทีมจากสกอตแลนด์ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินหน้าสอย 3 แชมป์ในซีซั่นเดียวมาครองพร้อมกับสร้างชื่อเป็นทีมแรกที่ทำได้สำเร็จในปี 1996 ซีซั่นนั้นพวกเขาคว้าแชมป์ลีกด้วยการเก็บไป 58 แต้มมีอันดับ 2 อย่างเรนเจอร์ 3 แต้มส่วนบอลถ้วยประเทศก็สร้างสถิติได้อย่างสวยงามกระหน่ำยิงไป 20 ประตูจากการลงสนาม 6 เกมปิดท้ายที่ฟุตบอลถ้วยยิ่งใหญ่ของยุโรปตอนนั้นยังใช้ชื่อยูโรเปียนคัพพี่แกก็ล้มอินเตอร์มิลานในรอบชิงมาได้ซึ่งเซลติกยุคนั้นคุมทีมโดยจ็อกสตีนโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของเกมรุกที่กระทุงคู่แข่งรวมทุกรายการไปมากมายถึง 192 ประตูซึ่งโจแม็กไบรท์นะครับเป็นดาวซันโวของทีมด้วยการซัดไปทั้งหมด 35 ประตูเลยด้วยซ้ำครับ ทีมที่ 2 อาแจกอัมสเตอร์ดัมปี 1971 ซีซั่นดังกล่าวอาแจกภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโควัตสร้างประวัติศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าเป็นทีมที่มีขุมกำลังลงตัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกมรุกที่โคตรดุดันเกมลีกพวกเขา 34 เกมสะดุดแพ้เพียง 4 เกมเท่านั้นก่อนจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองส่วนในบอลถ้วยอย่างดัชคัพรอบชิงชนะเลิศก็จัดการสอยเดนฮาร์กไป3-2 ซึ่งตลอดการแข่งขันในรายการนี้นะครับอาแจกถลุงคู่แข่งไป 16 ตุงจาก 5 เกมและก็ปิดท้ายที่ยูโรเปียนคัพตลอดทัวร์นาเมนต์วันนั้นอาแจกไม่สะดุดแพ้ให้กับใครรอบน็อกเอาท์ทีมผ่านโอลิมปิกมาร์เซย์อาร์เซนอลเบนฟิก้าและก็รอบชิงสอยอินเตอร์ไป 2-0 ซึ่งในซีซั่นนั้นโยฮันครับหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์นะครับกระหน่ำไปมากมายก่ายกองถึง 33 ประตูเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมในปีนั้นเลย ทีมที่ 3 PSV ไฮโฮเฟนปี 1978 นี่เป็นอีกสโมสรจากฮอลแลนด์ที่จัดการสอย triple champ มาครองได้โดยในปี 1987 นะครับตอนนั้นกุนซือของทีมคือกุสฮิดดิ้งจุดเด่นที่สร้างก็คือเกมรุกที่ทรงพลังมากและเกินเข้าวินคว้าแชมป์ลีกไปด้วยการยิงไปมากมายถึง 117 ประตูจาก 34 เกมจบอันดับหนึ่งด้วยการมีแต้มมากกว่าอันดับ 2 อย่างอาแจกไปถึง 9 คะแนนส่วนรายการดัชคัพก็สอยแชมป์มาครองด้วยการตบโรดาเจซีในช่วงต่อเวลาพิเศษไป3-2 ก่อนจะปิดท้ายซีซั่นด้วยความยิ่งใหญ่สอยแชมป์ยูโรเปียนคัพด้วยการดวลจุดโทษเอาชนะเบนฟิก้ามา 6-5 ภายหลังเสมอในเวลาปกติ 0-0 ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือตั้งแต่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นมานะครับ PSV ไม่สามารถเก็บชัยชนะในบอลยุโรปได้แต่พวกเขาผ่านเข้ารอบมาด้วยกฎประตูทีมเยือนทั้งหมดซึ่งคู่แข่งที่พวกเขาผ่านมาได้นะครับนั่นคืบอกโดกับเรอัลมาดริดด้วยผลแข่งขันที่เหมือนกันคือบุกไปเยือนเสมอ 1-1 ก่อนจะกลับมาเก็บ 0-0 ในบ้านตัวเอง ทีมต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 1998 หนึ่งใน triple champ ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนทั้งเรื่องของความดราม่าและซีนที่เหมือนจะเป็นบทละครที่ขีดเขียนเอาไว้ เริ่มจากพรีเมียร์ลีกนะครับผมแมนยูต้องมาลุ้นแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลจนกระทั่งเกมสุดท้าย และก็เป็นแมนยูที่เข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองในการเบียดชนะไปเพียง1คะแนน ส่วนใน FA ครับก็มีเหตุดราม่าในรอบรองที่ได้ไรอันกิกซัดประตูชัยผ่านทัพปืนใหญ่ในช่วงต่อเวลาก่อนจะไปเก็บนิวคาสเซิลในรอบชิงได้สำเร็จ และก็เป็นเรื่องราวดราม่ามากสุดคงจะเป็นค่ำคืนที่คัมป์นูรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่โคจรมาดวลกับบาเยิร์นมิวนิกนาทีเวลาเดินทางมาถึงนาทีที่ 90 สกอร์บอร์ดบอกว่าทัพเสือใต้นำอยู่ 1-0 แต่ทว่าเมื่อเวลายังไม่หมดโอกาสก็ยังมีอยู่เสมอ สุดท้ายแมนยูก็จัดการสอย 2 ประตูรวดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากเทดดี้เชนเนแฮมและโอเล่กุนนาโซชาเบียดคว้าแชมป์ไปแบบดราม่าเรียกน้ำตาเป็นการคว้าแชมป์ยุโรปครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมต่อมาบาร์เซโลนาปี 2008 และ 2014 นี่เป็นสโมสรแรกของยุโรปที่สามารถคว้า triple champ มาครองได้ถึง 2 รอบ ซึ่งเกิดขึ้นในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและหลุยส์เอนริเก้กุนซือเลือดเนื้อเชื้อไขของทัพอาซูการาน่าขนานแท้ เริ่มต้นที่ปี 2008 ครับพวกเขาซิวแชมป์ลาลิก้าซึ่งมาแบบม้วนเดียวจบพร้อมปิดฉากซีซั่นด้วยการมีแต้มเหนือเรอัลมาดริดเป็นอันดับ 2 ที่ 9 คะแนน ส่วนในรายการโคปาเดเรนะครับก็ตบบิลเบาไปได้ท่วมท้น 4-1 ส่วนในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเส้นทางก็ถือว่าไม่ง่ายในรอบน็อกเอาท์บาร์ซ่าผ่านโอลิมปิกลียงบาเยิร์นเชลซีก่อนจะปิดฉากรอบชิงด้วยการเอาชนะแมนยูไปได้2-0 ข้ามมาที่ปี 2014 ครับเกมลีกลาลิก้าพวกเขาจัดการแซงหน้าเรอัลมาดริดในช่วงท้ายซิวแชมป์ไปครองได้สำเร็จในบอลถ้วยโกปาเดเรพวกเขาก็เริ่มตั้งแต่รอบ 32 ทีมสุดท้าย ซึ่งการเล่นยาวเยินตั้งแต่รอบนั้นนะครับพวกเขาไม่สะดุดเสมอหรือแพ้ใครเลยชนะรัวๆก่อนจะปิดจ็อบเกมรอบชิงด้วยการสอยบิลเบาไป 1-3 ส่วนในถ้วยบิ๊กเอียครับผมทัพอาซูการาน่าผ่านทีมใหญ่ของยุโรปมาทั้งนั้นเลยตั้งแต่รอบ 16 ทีมที่ตบแมนซิตี้ต่อด้วยการปราบปารีสบาเยิร์นมิวนิกและก็ตบยูเวนตุสในรอบชิงไป3-1 ไฮไลท์ของซีซั่นดังกล่าวนะครับนั่นคือ 3 ประสาน MSN Messi โซเรสเนม่าที่พากันยิงรวมกันไปมากมายถึง 122 ประตู และก็เป็นซีซั่นที่ลีโอเนล Messi นะครับยิงคนเดียว 58 ประตูจาก 57 เกม ทีมต่อมาอินเตอร์มิลานปี 2009 ขวบปีของทัพงูใหญ่ที่อยู่ในใจแฟนบอลหลายๆคนนะครับจากความยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสเกมลีกพวกเขาเคี่ยวกับโรม่าอย่างสนุกก่อนจะเบียดคว้าแชมป์ด้วยการมีคะแนนมากกว่า 2 แต้มส่วนในรายการโคปาอิตาเลียพวกเขาก็จัดการย้ำแค้นทัพหมาป่ากรุงโรมอีกครั้งด้วยการเอาชนะในรอบชิงไป1-0 จากประตูชัยของดิอีโกมิลิโตส่วนเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องบอกว่าทีมออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับสะดุดเสมอ 3 เกมรวดแต่ทว่าก็สามารถพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบมาได้ในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่มมารอบน็อกเอาท์ก็ผ่านเชลซีผ่าน CSKA มอสโกผ่านบาร์เซโลนาและก็ในรอบชิงเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกในผลงานที่โคตรยอดเยี่ยมซึ่งดาวเด่นในซีซั่นนั้นคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดิเอโกมิลิโตที่กระทุ้งในทุกรายการไปมากมายถึง 30 ประตูเช่นเดียวกับเวสลีย์สไนเดอร์ที่เป็นเหมือนหัวใจในแดนกลางของทีมในปีนั้นน่าเสียดายนะครับที่ทั้งคู่ไม่มีใครได้บัลลงดอร์กันสักคนสโมสรสุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกปี 2012 นี่เป็นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมของทัพเสือใต้ภายใต้การทำทีมของจุ๊บไฮเกตโดยในบุนเดสลีกานะครับพวกเขาแทบจะนอนมาในการคว้าแชมป์บาเยิร์นจบอันดับ1ในซีซั่นนั้นด้วยการเก็บไป 91 คะแนนซิงทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างดอร์ทมุนด์ไปไกลถึง 25 แต้มส่วนในรายการเดเบโพคาวนะครับเส้นทางก็ไม่ได้ยากเย็นนักเดินหน้าปราบสตุ๊ตการ์ทในรอบชิง 3-2 ปิดฉากที่รายการแชมเปี้ยนส์ลีกครับผมโคจรมาเจอกับดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทีมจากเยอรมันมาเจอกันเองในรอบนี้และก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เฉียบขาดกว่าเบียดเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์2-1 ซึ่งประตูชัยในวันนั้นมาจากอาเยนร็อบเบนในนาทีที่ 89 ซึ่งมันก็ส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกสร้างสถิติเป็นทีมแรกจากเมืองเบียร์ในการสอยแชมป์3รายการภายในซีซั่นเดียวจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครทำได้ต่อจากเขาเลยล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมเยียวยามาคนให้เราได้เด้อ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง